ได้ฟังเคล็ดลับนะคะของการที่เราจะมีชีวิตที่มั่งคั่งและร่ำรวยได้อย่างไรนะคะท่านผู้นี้ก็จะมาให้ความกระจ่างชัดแจ้งแก่เรานะคะท่านทำธุรกิจส่งออกนะคะและเป็นผู้จัดการสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าที่บ้านอากาเป้นะคะปัจจุบันท่านกำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาโทคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะเราขอปรบมือต้อนรับคุณเพลินพิศพินิจชัยค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องรู้ไหมคะว่าวันนี้พี่น้องมางานชื่องานอะไรคะ อยู่ดีกินดีอยู่ดีมีสุข ร่ำรวยบางคนบอกร่ำรวยร่ำรวย นะฮะรวยได้รวยไปขอบคุณพระเจ้าพี่น้องคะวันนี้ ใครเอาอาวุธ ขุมทรัพย์แห่งความร่ำรวยมาบ้างคะชูหน่อย ใครมีนี่โอ้โหน้องโยเรานี่เองกำลังร้อนรนในพระเจ้าจริงๆนะคะ เราเปิดด้วยกันดีไหมคะในขุมทรัพย์แห่งชีวิต ขุมทรัพย์แห่งความมั่งคั่งมีไหมคะสองโครินธ์บทที่เก้าข้อหกถึงสิบสาม โอเค ถ้าไม่มีพี่น้องสามารถ เลื่อนได้ไหมเนี่ย ไม่ออกนะคะ พี่น้องใครมีพระคัมภีร์สามารถที่จะ ให้เรียก เอ็ม มาหน่อย เอ็ม เอ็ม แผนกเทคนิคของเราเทคนิคของ เรียก เอ็ม มาหน่อยนะคะใครเรียก เอ็ม หน่อยค่ะ โอเค อยากกดเองอ่ะ ค่ะพี่น้องเราอ่านด้วยกันดีไหมคะ พระธรรมสองโครินธ์บทที่เก้าข้อหกถึงสิบสาม หนึ่งสองสาม นี่แหละ ก็จะเกี่ยวเก็บได้แต่เพียงเล็กน้อยคนที่หว่านมากก็จะเกี่ยวเก็บได้มากทุกคนจงให้ตามที่เขาได้คิดหมายไว้ในใจไม่ใช่ให้ด้วยนึกเสียดายไม่ใช่ให้ด้วยการฝืนใจเพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนนั้นที่ให้ด้วยใจยินดี และพระเจ้าทรงฤทธิ์อาจประทานของดีทุกสิ่งอย่างอุดมแก่ท่านทั้งหลายเพื่อให้ท่านมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียงพอสำหรับตัวเสมอ ทั้งจะมีสิ่งของบริบูรณ์สำหรับงานที่ดีทุกอย่างด้วยตามที่พระคัมภีร์ได้เขียนไว้ว่าเขาแจกจ่ายเขาให้แก่คนยากจนความชอบธรรมของเขาดำรงอยู่เป็นนิจ ฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้าเลื่อนเลื่อนต่อเลยค่ะ ฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานพืชแก่คนที่หว่าน และประทานอาหารแก่คนที่กินจะทรงโปรดให้พืชของท่านที่หว่านแล้วนั้นทวีขึ้นเป็นอันมากและจะทรงให้ผลแห่งความชอบธรรมของท่านเจริญยิ่งขึ้นโดยทรงให้ท่านทั้งหลายมีสิ่งสารพัดมั่งคั่งบริบูรณ์ขึ้นเพื่อให้ท่านมีแจกจ่ายอย่างใจกว้างขวางซึ่งโดยเราจัดแจกจะให้เกิดการขอบพระคุณพระเจ้าเพราะว่าการรับใช้ในการปฏิบัตินั้นไม่ใช่จะช่วยธรรมิกชนซึ่งขัดสนเท่านั้นแต่ยังเป็นเหตุให้มีการขอบพระคุณพระเจ้าเป็นอันมากด้วยและเนื่องจากผลแห่งการปฏิบัตินั้นเขาจึงสรรเสริญพระเจ้า โดยเหตุที่ท่านทั้งหลายยอมฟังและตั้งใจอยู่ในอำนาจข่าวประเสริฐของพระคริสต์เพราะเหตุท่านได้แจกจ่ายแก่เขาและแก่คนทั้งปวงด้วยใจกว้างขวาง น้องเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งสารพัดที่พระองค์ทรงสร้างขึ้น ขอบคุณพระเจ้าวันนี้ที่เราได้เข้ามารวมกัน เพื่อจะรู้เพื่อจะเห็นเพื่อจะรับทราบและรับการสื่อสารจากพระองค์ว่าพระเจ้าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ และพระองค์ทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่งในโลกนี้ เรามาแต่ตัวฉันใด มนุษย์เราจะกลับไปเป็นผงคลีดินฉันนั้นแต่เรารู้ว่าทุกครั้งที่เราได้ พึ่งพาพระองค์พระเจ้าจะทรงช่วยเรา เราจึงไม่ขัดสนแต่เราจะมีอย่างมั่งคั่งและเพียงพอขอพระเจ้าสถิตอยู่กับเราในช่วงเวลานี้ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมน ได้ไหมคะใช้ได้ โอเคฮาเลลูยา ลองมาดูนะคะว่าเราจะ เราจะร่ำรวยในน้ำพระทัยพระเจ้าได้ยังไงนะคะจริงๆคือสี่ประการนะข้อที่หนึ่ง ค่ะ จากการถวาย ใครจะไปเชื่อใช่ไหมคะว่าพี่น้องคะเราจะมั่งคั่งได้จากการที่เราให้ออกไปนั่นเองถวายแก่ใครบ้างคะพี่น้องถวายแก่งานพระเจ้า ถวายแก่คริสตจักรที่ดูแลชีวิตเราเราคงไม่ได้ถวายให้กับ สิ่งอื่นๆหรือที่สถานที่อื่นๆที่เราไม่ได้ผูกพันตัวด้วยแต่เราจะถวายให้แก่คริสตจักรท้องถิ่นที่เราผูกพันตัวนะคะ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบเอ็ดข้อยี่สิบสี่ได้บอกไว้ว่าบางคนยิ่งจำหน่ายยิ่งมั่งคั่งบางคนบางคนยิ่งยึดสิ่งที่ควรจำหน่ายไว้ยิ่งขัดสนก็มี เห็นไหมคะพี่น้องพระพระวจนะพระเจ้าตอนนี้ตรงกันข้าม กับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าบอกยังไง ว่าจะต้องกอบโกยเข้ามาเยอะๆสะสมไว้เยอะๆแต่คนของพระเจ้าบอกว่า ยิ่งจำหน่ายยิ่งมั่งคั่งยิ่งยึดเหนี่ยวสิ่งที่จะจำหน่ายไว้พี่น้องจะยิ่งขัดสน นะหลายคนมีประสบการณ์เรื่องนี้ดี นะคะบางคน ไม่ยอมคืนสิบลดให้พระเจ้าพี่น้องคะในพระธรรมมาลาคีบทที่สามข้อที่แปดบอกว่าจะช่อพระเจ้าหรือช่อแปลว่าอะไรคะโกงใช่ไหมคะแต่เจ้าทั้งหลายได้ช่อเรา แต่เจ้ากล่าวว่าเราทั้งหลายช่อพระเจ้าอย่างไรก็ช่อในเรื่องทศางหรือสิบชักหนึ่งและเครื่องบูชานั่นสิ พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่าจงนำทศางเต็มขนาดมาไว้ในคลังเพื่อว่าจะมีอาหารในนิเวศของเราจงลองดูเราในเรื่องนี้ดูทีหรือว่าเราจะเปิดหน้าต่างในฟ้าสวรรค์ให้เจ้าและเทพรอย่างล้นไหลมาให้เจ้าหรือไม่ พี่น้องคะการถวายเป็นเคล็ดไม่ลับอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราไม่ขัดสน หลายคนยิ่งขี้เหนียว ก็ยิ่งเป็นไงคะ ยิ่งถุงรั่ว บางทีก็รถเสียบางทีก็ป่วย บางทีก็ต้องเสียค่าโรงพยาบาลเสียค่ายาค่าหมอ เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเขาฉ้อโกงพระเจ้าไม่ยอมคืนสิบลด นะบางคนเงินเดือนหายทั้งเดือนก็มีแทนที่จะ ถวาย สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะก็ปรากฏหายทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยกินแห้วทั้งเดือนเลยก็มีใช่ไหมคะแทนที่จะถวายคืนพระเจ้าให้ซะดีๆแถมได้พระพรอีกต่างหากพี่น้องคะพระเจ้าไม่เคยเป็นหนี้ใคร และพระเจ้าไม่ได้อยากได้เงินของเรา แต่พระเจ้าอยากจะสอนเราต่างหากสร้างให้เราเป็นคนที่มีจิตใจในการให้ออกไป นะในการที่เราจะเป็นคนที่มีเมตตานั่นเองนะคะ การถวายมีทั้งแบบคืนสิบลดและการถวายพิเศษการถวายผลแรกพี่น้องคงได้เรียนในช่วงที่เราได้มีกลุ่มสร้างสรรค์ชีวิตใช่ไหมคะในช่วงนี้เราได้ได้เรียน กุญแจแห่งความมั่งคั่งประการที่หนึ่งซึ่งอยู่ใน คำเทศนาวันนี้เช่นเดียวกัน พี่น้องคะการถวายเป็นท่าที ที่สะท้อนว่าเราเป็นประชากรของพระเจ้า เราเป็นของพระองค์ เราเห็นแก่งานของพระองค์เห็นแก่คริสตจักรของพระเจ้า พระเจ้าให้เรามีทรัพย์สิ่งของเงินทองเป็นอุปกรณ์ในการสนับสนุนงานของพระองค์ ถ้าเราหวงสิ่งของที่พระเจ้าให้เรามา พระเจ้าจะเอาคืนไป นะไม่รู้ว่าในที่นี้มีใครเรียนปวชกับข้าพเจ้าบ้างคะ ไหนขอมือหน่อยใครเรียนการเงินกับข้าพเจ้าบ้าง ช่วงนี้ขอบคุณพระเจ้านะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ พระเจ้ามาย้ำเตือนประชากรของพระองค์มากที่จะให้ได้รับพระพรจากการถวาย พี่น้องถ้าเราหวงสิ่งที่พระเจ้าให้เรามา เหมือนกับเราในฐานะที่เราบางคนเป็นพ่อเป็นแม่ นะ พระเจ้าหรือ ความเป็นพ่อเป็นแม่เราไม่อยากเห็นลูกเราเป็นคนขี้เหนียวใช่ไหมคะเราอยากจะเห็นลูกเราเป็นคนที่มีน้ำใจ เป็นคนที่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และมีเมตตากรุณา พี่น้องคะพระเจ้าจะอวยพรคนที่มีหัวใจเช่นนั้นนะ การถวายในที่นี้ไม่ไม่ได้หมายถึงแค่การถวายทรัพย์นะคะแต่เป็นการถวายเหมือนที่คุณทิพย์ได้มาแบ่งปันประสบการณ์ให้เราฟัง เป็นการถวายเวลาถวายความสามารถแม้กระทั่งสติปัญญาของประทานที่พระเจ้าให้เรามาแก่งานของพระองค์นั่นก็เรียกว่าการถวายอย่างหนึ่งข้าพเจ้าประทับใจพี่น้องที่นี่สองท่าน นะ คือเฮียฮอกับหนิงน้องหนิงวารุณีที่เป็นพิธีกร นะสองท่านนี้เขามีรถกระบะพี่น้องค่ะ แล้วทุกครั้งที่เราต้องการจะใช้บริการรถกระบะจากเขาเนี่ยเราจะก็ก็ก็จะขอยืมเขาเป็นประจำ นะพี่น้องคะรถกระบะเฮียฮอเนี่ยเป็นพรกับเรามากมาหลายปี ใครจะย้ายบ้านนึกไม่ออกบอกเฮียฮอนะใครจะขนต้นไม้ใครจะไปซื้ออะไรก็แล้วแต่ นึกถึงเฮียฮอนะเฮียฮอมีรถสองคันนะพี่น้องอยู่เชียงใหม่อะที่กรุงเทพอีกเพียบเลย แล้วคันหนึ่งเนี่ยเขาเอาไว้ให้พี่น้องใช้บริการเห็นไหมคะ แล้วก็บางทีก็เสียกลับมา <laughs> มีเฮียต้องไปซ่อมเองบ้างอะไรบ้างนะแต่พระเจ้าอวยพรเฮียฮอเห็นไหมคะเฮียฮอ พระเจ้าอวยพรเขาเพราะเขามีน้ำใจให้แก่พี่น้องเห็นไหมคะนี่คือการที่เขาเห็นคุณค่าในการที่เราเป็นลูกของพระเจ้าและพระเจ้าสอนให้เรามีคุณค่าในการที่ ช่วยเหลือเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันพระเจ้าปรารถนาให้ลูกของพระองค์มีทุกสิ่ง เพื่อช่วยคนอื่นค่ะพี่น้องคะ ไม่เพียงเฉพาะช่วยเราตัวเราเองหรือครอบครัวของเราพระเจ้าไม่ได้ต้องการให้เรามีเพื่อประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้น แต่พระเจ้าปรารถนาอยากจะให้เราช่วยเหลือพี่น้องที่ขัดสนด้วยไหมคะ ลองมาดู ข้อที่สองนะเคล็ดลับประการที่สองคือการให้ ด้วยใจยินดีพี่น้องเราอ่านด้วยกันในสองโครินธ์บทที่เก้าข้อเจ็ดถึงแปด หนึ่ง สอง สามทุกคนจงให้ตามที่เขาได้คิดหมายไว้ในใจ มิใช่ให้ด้วยนึกเสียดายมิใช่ให้ด้วยการฝืนใจเพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนนั้นที่ให้ด้วยใจยินดี และพระเจ้าทรงฤทธิ์อาจประทานของดีทุกสิ่งอย่างอุดมแก่ท่านทั้งหลายเพื่อให้ท่านมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียงพอสำหรับตัวเสมอ ทั้งจะมีสิ่งของบริบูรณ์สำหรับงานที่ดีทุกอย่างด้วยน้องนี่คือนี่คือข้อพระคัมภีร์โปรดของข้าพเจ้าพระเจ้าชอบมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคำว่าพระเจ้าจะให้เรามีอย่างเพียงพอในการทำสิ่งดีทุกอย่างเอเมนไหมคะ พี่น้องคะพระเจ้าให้อย่างเพียงพอแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะมีรถสองสามคันเหมือนเฮียฮอขอบคุณพระเจ้า บางคนอาจจะมีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันเหมือนน้องกิจ พระเจ้าให้มีเพียงพอไม่เหมือนกันค่ะ เพราะนั้นไม่สมควรอย่างยิ่งที่เราจะเอาเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น